The Voice Presented by True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi สนับสนุนโดย สัปดาห์ที่แล้วที่ Center Point Studio การแข่งขันรอบ Battle ได้เริ่มต้นขึ้น
แท้จริงเป็นอย่างไร และคงไม่นานเท่าไร และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี
โค้ชทั้งสี่ต้องตัดสินใจอย่างยากลำบาก เพื่อเลือกว่าใครควรจะเป็นผู้ชนะ
เอครับ
ขอเลือกน้องบอสค่ะ
อีกฤษครับผมขอเลือกจอห์นครับ
บางคนได้โอกาสที่สองจากการ steal
มีการ steal แล้วค่ะ steal กันเรียบร้อย
วันนี้การแข่งขันที่ดุเดือดกำลังจะดำเนินต่อ
รุนแรงเหลือเกินให้เกินใจของคนจะทน ต้องร้อนรนตะเกียกตะกาย
และโค้ชทั้งสี่พร้อมทั้งผู้ช่วยโค้ชที่มากความสามารถก็ทุ่มเทอย่างหนักในการสอน แนะนำและให้ความรู้แก่ลูกทีมของตน
ทีนี้พี่อยากให้มันมี dynamic อะท่อนนี้เป็นท่อนที่สำคัญไม่ว่าใครจะร้องอยู่ตรงไหน อยากจะบอกเธอว่ารัก รัก เห็นว่ามันมีอะไรที่มันเคลื่อนอยู่ข้างในคำว่ารัก
อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ เพื่อทำทุกอย่าง
เพื่อให้ทุกคนพร้อมสำหรับการต่อสู้บนเวที และพร้อมสำหรับการตัดสินของโค้ชทั้งสี่ที่แสนลำบากใจ เพื่อเลือกคนที่เป็นผู้ชนะ และคนที่จะ steal เพื่อหาเจ้าของเสียงเพียงหนึ่งเดียว ที่จะเป็นผู้ชนะ รับรถยนต์ All New Corolla Altis S Sport เงินรางวัล สาม ล้านบาท จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน การันตีรายได้ สาม ปี มูลค่า สี่จุดห้า ล้านบาท รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาท ใน The Voice รอบ Battle และคู่แรกที่จะมา battle กันก็คือ คุณกีตาร์เพลงประพันธ์กับคุณเฟรชชี่ชาครี คุณกีตาร์หนุ่มที่ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค ผู้ชนะใจโค้ชคิมและโค้ชแตมอย่างง่ายดาย
ขอเลือกพี่คิมแล้วกันครับ
คุณเฟรชชี่ เด็กหนุ่มที่มากด้วยเทคนิคการร้องที่ทำให้โค้ชคิมถึงกับเอ่ยปากชม
มีเทคนิคเยอะแยะอยู่ในตัว แต่เทคนิคเหล่านี้ความเก่งเหล่านี้ยังต้องขัดเกลาอยู่อีกเยอะนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เฟรชชี่นะคะ นี่กีตาร์
สวัสดีครับ
พี่จับคู่ให้ด้วยเพลงของวง
One Republic
One Republic นะคะกับเพลง Counting Star โอเค
Counting Star
I see this life, let's swing by and swing my heart across the line. In my face is flashing suns, sticking out and yes, you'll find. Oh, but not that old young, but not that old. I don't think the world is so unsatisfying what what we told.
พี่ผมฟังว่ามันสนุกดีนะ แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดคนที่ฟังทางบ้านแล้วแล้วไม่ได้เข้าใจเนื้อหาของเพลงเนี่ย ก็คงแค่รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงสนุกสนุกเพลงหนึ่งแต่ผมว่าถ้าคุณใส่ความเข้าใจถึงเนื้อเพลงเข้าไปด้วยเนี่ย ผมเชื่อว่าคนที่ฟังต่อให้เขาฟังเนื้อไม่ออกอะเขาก็รู้สึกว่ามีอะไรซึมเข้ามาถึงตัวเขา
อืมเข้าใจไหม
แบบเฮ้ย
รู้ไหมว่าเพลงนี้มันมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เนื้อหามันลึกซึ้ง มันว่าด้วยปรัชญาของชีวิตอย่างหนึ่งว่า บางครั้งเราถูกกระแสของสังคมและวัตถุหุ้มเราไว้เป็นเปลือก จนเราไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง หรือไม่กล้าที่จะทำตามใจในส่วนลึกๆในใจตัวเอง เราก็ต้องตีมันออกมาให้แตกแล้วเอาทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองทำอย่างที่ใจอยากทำจริงๆ
เราต้องแบบรู้จักเพลงจริง ๆ ก่อนนะครับ ก่อนที่จะถ่ายทอดอารมณ์ให้กับคนได้ฟังกันนะฮะ ตอนนี้กำลังจะทำการบ้านส่วนนี้อยู่ครับแบบซึมซับความเป็นเพลงนี้ก่อน
ยิ่งความหมายเป็นอย่างเงี้ยผมว่ามันต้องร้องแบบจริงใจแบบอยากร้องอย่างนี้ก็เลยร้องไม่ได้ร้องเพราะว่าอยากชนะหรือร้องเพราะว่าอยากจะทำให้ตัวเองได้ดีหรือคนอื่นชมอะไรเงี้ยครับมันคือร้องแค่เออเรา happy ที่จะร้องแบบนี้ก็ควรจะร้องอย่างนี้ไป
เมื่อเขาเข้าใจเนื้อหาของเพลงแล้ว เขาต้องถ่ายทอดมันไม่ใช่แค่เทคนิคที่มันจะต้องเป๊ะ การตีความจะต้องเป๊ะด้วยเหมือนกัน มันยากตรงนี้อาจารย์เทียงว่าไงนะ
อ๋อแม่ของกีตาร์ขึ้นมาเนี่ย ผมว่าอย่างที่พี่คิมเคยบอกถึงเนื้อหาเพลงนี้แล้วจริงมันคือแบบมันมันมันต้องรู้สึกแบบไม่แคร์ไม่แคร์เวลาที่ขึ้นร้องมา แต่เมื่อกี้มันหล่อไปอะ
เราไปกังวลกับวิธีการร้องมากเกินไปบางทีแบบมันไม่ใช่ส่วนที่จะต้องไปนั่งให้ความสำคัญกับเทคนิคหรืออะไรมากผมว่ามันเป็นเรื่องแบบใจใจมากกว่าพี่พี่พี่ๆเขาน่าจะหมายถึงแบบว่าให้เราร้องเพลงแบบดิบๆดิบๆก็คือร้องแบบที่ใจเราอยากร้องหรือสิ่งที่มันควรจะเป็นไม่ต้องไปประดิษฐ์ว่ามันควรจะต้องเป็นยังไง
Learn
ครับ
burn บางคำก็บางทีก็กระดกลิ้นบางทีก็ไม่กระดกชื่อแอบดูอยู่อย่ามาละไก่
Learn เรื่องคำ accent หรือว่าอะไรคำภาษาอังกฤษที่เราแบบยังไม่แม่นยังไม่ชัดเจนครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมก็ติคำว่า burn กับ learn นะเสียงออกเสียงคล้ายๆกันนะ
Take that money, watch it burn, sing in the river, the lessons I learned.
ปัญหาตอนนี้ก็คือไม่ sync เวลาร้องคู่เนี่ยมันต้อง sync กันทุกคำเป๊ะเลยเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ที่มีจังหวะแบบ กระชับอะตึบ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 ไปข้างหน้าคราวนี้ผูกขาของจริงผูกเป็นสามขาแล้ววิ่งประหนึ่งว่าคนคนเดียวร้องเพลง ไม่ใช่สองคนร้องเพลง
ตอนนี้กำลังคิดว่า เอาแค่ชนะตัวเองอะฮะเอาแค่ตัวเองพอใจกับสิ่งที่ทำออกไปอะครับแล้วแบบว่าให้มีคนดูเราแล้วแบบว่าให้เสียดายเราดีกว่า
ก็ทำให้เต็มที่ก็พออย่าอย่าอย่าไปซีเรียสกับมันแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไป ชนะน้องนะแต่เราคาดหวังว่าเราจะ happy ไหมอยู่บนเวทีอ่ะเราจะร้องเพลงแล้วมัน happy ไหม
โอกาสเดียวของชีวิตที่คนอื่นเขาไม่มีได้อย่างเรา ทำแทนคนอื่นที่เขาตกรอบด้วยโชคดีนะคะ
ครับขอบคุณครับ
<laughs>
และทีมที่จะทำการ battle กันก็คือทีมของโค้ช เจนนิเฟอร์คิมครับ คนแรก หนุ่มมาดเข้มเสียงทุ้มที่มากด้วยเทคนิค คุณกีตาร์ครับ จะทำการ battle กับหนุ่มน้อยตัวเล็กแต่พลังเสียงไม่ธรรมดา คุณเฟรชชี่ครับ เริ่ม battle
Lately I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be.
But baby, I've been, I've been praying hard. Said no more clouding us, we'll be counting stars.
Yeah, we'll be counting stars. I see this life like swinging vines, swing my heart across the line. In my face is flashing signs, seek it out and you shall find.
Oh, but I'm not that old young, but I'm not that bold. I don't think the world is so I'm sad doing what we told.
And I I feel something so right, doing the wrong thing. Yeah. I feel something so wrong, but doing the right thing. Yeah, yeah. Could lie, could lie, could lie. Everything that kills me makes me feel alive. Lately I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been, I've been playing hard. So no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately I've been, I've been losing sleep, thinking about the things that we could be. But baby, I've been, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be, we'll be counting stars. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Everything that kills me makes me feel alive. Lately I've been, I've been losing sleep, thinking about the thing that we could be. But lately I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately I've been, I've been losing sleep, thinking about the thing that we could be. But baby, I've been, I've been playing hard. Said no more counting dollars, we'll be, we'll be counting stars. Take that money, watch it burn, sing in the little the less I learn. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned. Take that money, watch it burn, sing in the river the lessons I learned.
โอ้โห สุดยอด เป็นการ battle ที่มันจริง ๆ นะครับ
โอ้โห
ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับ โค้ชเจบอยครับเป็นไงครับ
โอ้โห อย่างนี้เรียกร้ายกาจมากครับแหมแล้วผมว่าคนเลือกเพลงอะเซียน คือด้วยด้วยตัวเพลงแล้วคือมันส่งให้ทั้งคู่ได้ประทะกันอย่างเต็มที่นะครับผม มันอยู่ที่เจ้าของทีมแล้วว่าจะเลือกใครที่คิดว่าใครจะมีของต่อจากนี้มากกว่า ซึ่งเจ้าของทีมเท่านั้นที่รู้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับโค้ชโจยบอยครับ โค้ชแตมครับ
คือครึ่งแรกของเพลงรู้สึกน้องเฟรชชี่จะเป็นเหมือนมวยรองอ่ะคือแบบว่าโดนพี่เขาต้อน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 แต่มัน battle มันสนุกตรงที่ว่าเขาไม่ยอมแพ้อ่ะแล้วมันดวลกันจนจบแล้วว่าเรารู้สึกว่าตอนจบมันสูสีกันเฉยเลยนะครับก็นับถือในใจของน้องเฟรชชี่มากนะจ๊ะ
ใช่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณโค้ชแตมครับ เอาละครับ เจ้าของทีมนะครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ ชอบไหม battle นี้
มีความรู้สึกว่าสะใจมาก แล้วก็คุณแม่ปลื้มมาก <laughs> เฟรชชี่เขาเล็กพริกขี้หนูนะคะ ตอนซ้อมเนี่ย เขายังไม่ดีขนาดนี้เลย แต่เรารู้ว่าเขาไม่ยอมแพ้แน่ๆ คือแบบสู้ตายอ่ะ ในส่วนของกีตาร์เนี่ย กีตาร์คม ตรงจังหวะ ไม่ล้นไม่อะไรไม่อะไรทั้งนั้นนะคือดีดีกันคนละแบบ
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องเลือกว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครับ
คนที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์คือ กีตาร์ค่ะ
คุณกีตาร์นะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปครับ
ยอดดีมากสนุกมาก นึกถึงแม่ก่อน
เอาละครับเฟรชชี่มีอะไรจะคุยกับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมไหมครับ
ครับก็อยากจะขอบคุณนะครับพี่คิมตั้งแต่ วินาทีแรกเลยครับ ที่ตั้งแต่รอบบ่ายแล้ว ที่พี่คิมให้โอกาสเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งครับ ได้เข้ามายืนบนเวที The Voice ที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเฟรชชี่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับ
ช่วงหน้ากับโชว์สุดเจ๋งจากทีมโจอี้บอย
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเครง
สักครู่